ก็ ตอนนี้เวลาประมาณตีสองครึ่ง ของการ อธิษฐานจิต วันแรก งด สรงน้ำ แล้วก็จำวัด ก็ใกล้ที่จะ สว่างแล้ว อีกประมาณ สองสามชั่วโมงนี้ก็สว่างแล้ว นะครับ ดูสีหน้าสีตาก็น่าจะ ไปได้ครับ อืม คงต้อง มีสติแล้วก็ดูสภาวะจิต นะ เป็นที่สำคัญแล้วก็ พิจารณากาย สภาวะ การเกิดดับ กายเวทนาจิต แล้วก็ธรรม ไปพร้อมๆกัน โดย ใช้ ธรรมะ ของพุทธองค์ ก็คือสติปัฏฐานสี่ วันนี้ก็จะมีการสอบอารมณ์เช่นเคย นะครับของทุกวัน แม้จะเข้าอธิษฐานจิต ก็ต้องสอบอารมณ์นะครับสามวัน คงเอาไว้เท่านี้ก่อนวันนี้